ค่ะ วันนี้นะคะมีสิ่งดีๆที่จะมาเปลี่ยนชีวิตคุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าเป็นสุดยอดของตัวอาหารเสริมด้วยที่สามารถทำให้คุณเนี่ยขาวใสและเน้นสุขภาพ
ครับ อือฮึ
ตัวอื่นเนี่ยจะเน้นขาวใสดูมีออร่า ดูมีรัศมีแต่ว่าสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
อืม
เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัด
ครับ
เยอะจัดเต็มแน่นและบำรุงสุขภาพด้วยนะคะ
อ
เดี๋ยวนี้เรามี
ืม
ผู้ใช้จริงที่ทานนะคะในส่วนของคอลลาเจนไวท์พลัสเนี่ยตัวนี้ขอบอกว่านอกจากความขาวแล้ว
ครับ ครับ
มันยังมีคอลลาเจนที่เป็นตัวพ่อตัวแม่
อ๋อ
อยู่ในอาหารเสริมตัวนี้ เพราะฉะนั้นขาวแล้วเหี่ยวคุณเอาเหรอแต่อันเนี้ยเต่งตึงผิวไม่เหี่ยว
ครับ อะไรตึง อะไรติ่ง
และ ขาวใส
อืม
สุขภาพดีนะคะเดี๋ยวต้อนรับคุณแตงโมค่ะ
ขนาดนั้น สวัสดีแตงโมคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้
ับโอ้ย แตงโม แตงโม แตงโม
<laughs> อะไรแตงโมคะ
ฉ่ำจริง ๆ เลย
ชื่อชื่อไม่ถึงผิวฉ่ำใช่ไหมเออโอ้
จ้าช้ำฉ่ำนะเอ
เออ
สั้
ย
ไม่ไม่ต้องตกใจนะคะ
มผัสไม่รักสัมผัสค่ะ
เพราะว่าพิธีกรรายการนี้ชอบลวนลาม
ช้ำ ช้ำ
อ๋
แขกรับเชิญ
ช้ำฉ่ำนะเออ
อฉันสับแต่อ่านอย่างนี้เลย
แกอย่าจับผิดนะ จอมยุ่ง
ตึงมาก
ไม่เป็นไรค่ะ คือมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่บอกว่าเราอยากจะขาว
ตึง ตึงมากจริง
สังเกตปะสังเกตปะ
อืม
เออ
อยากให้กล้องจับไปที่พิธีกรผู้ชายมากเลยอ่ะ
เด้งดึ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 ง ดึง
เดี๋ยว
จริง
ดึงดึง
เดี๋ยวแจ้งคุณผู้ชมนิดนึงนะคะปีหน้าเราจะมีรายการใหม่เพิ่มขึ้น
ดึงดึง
ๆค่ะ
มานะคะชื่อรายการนาทีหื่น
คืออะไรครับอะไรครับ
หน้าที่หื่นอ่
อ๋อ
จะมีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
า
เปลี่ยนเป็นนาทีเอาเลยไหมฮะ
พิธีกรคือจอมยุ่ง
เป็น
ค่ะ
อันนี้บริษัท
เป็นนาทีเอาเลยไหมฮะ นาทีเอาเลย
ค่ะ
นาทีหื่น
อ่
เออ
เฮ้ยอันนี้พูด
า
ชัดเจน
จริงๆนะ เป็นรายการที่มีแค่สิบนาทีเท่านั้น
พี่ตุ๊กตาพูดจริง
ค่ะ
ๆ นะฮะ แล้วก็ทำจริง ๆ ด้วยนะฮะ
เออ
ยังไม่รู้ใช่ไหม
เมื่อกี้ทำ ทำก่อนพูดค่ะ
นี่คือรายการใหม่ปีหน้า
เอาจริงเหรอ เพิ่ง
อ่า
มีเสาร์อาทิตย์
รู้เลยอ๋อเหรอ
อันนี้คือเป็นพิธีกรนำเลยใช่ไหมคะ
นาทีหื่น
เป็นรายการของผมเลยฮะ
อ๋อ
ในสิบนาทีหื่นได้ขนาดไหน
จัดความ
ค่ะ
หื่น
จัดความ
อ่
เลยเอ
หื่นให้เต็มที่เลยเออ
า อืมอย่างนี้ค่ะพี่
อ
จำเริญละกู
ตุ๊กตาส่วนมากปัญหาที่เราพบกันเยอะๆตอนนี้ผู้หญิงชอบแบบว่าเหมือนกับว่าตอนนี้คือผู้หญิงเขาชอบดูแลสุขภาพเป็นส่วนใหญ่ถูกปะเป็น
ครับ อือฮึ
ถูก
อันดับหนึ่งเลยแต่ว่านอกจากการกินอาหารการออกกำลังกายแล้วเนี่ยตอนนี้คือไม่เพียงพอไงคะต้องหาตัวช่วย
ครับ อือฮึ
แม่น้องคะคนต่างจังหวัดเนี่ย
อะไรคะ
พี่ถามหน่อย จะให้เขาไปออกกำลังกายที่ไหนต่างจังหวัดไม่ได้มี
เอาวิ่งไงสนาม
ตามทุ่งหญ้าไง
ฟิตเนส หรือจะให้เขาไปวิ่งตามท้องร่อง
ต้นวัวต้นควายอะไร
อ่า
อย่างดี
เงี้ย
ก็ได้เหมือนกัน
เขาก็ได้แต่แบบว่าทำไอ้นี่เพราะนั้นเขาไม่มีเวลาออกกำลังกายหรอกต่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้นะคนไทยน่ารักนะ
อ่า
อ่า
โดยเฉพาะคนบ้านๆ
ครับ
ค่ะ
อย่างพี่ตุ๊กเนี่ย
ครับ
อืม
หรือว่าคนต่างจังหวัดเนี่ย
ผมก็อยู่ผมก็คนบ้านๆครับ
ค่ะ
ฉันเป็นคนบ้านนอกเพราะ
ครับ ผมก็บ้าน
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยเขาอะจะหันมาดูแลสุขภาพ
นอกครับ อ่า
ค่ะ
เขาทานอาหารเสริมกันเยอะแต่หลายคนทานผิด
ใช่
อืม
วิธี
ยังไงอ่ะ
ถูกต้องเพราะคือหลายๆคนไม่ทราบว่าผิวเราจริงๆต้องการอะไรไงคือก่อนอื่นที่เราจะทานอาหารเสริมกับพี่
อืม
บางคนบอกว่าอยากผิวใส
ตุ๊กตา
กิน
เอ้ย
ก็กินตั้งแต่
เลย
ใช่ไหมเอออัดอย่างเดียวเลยใช่ไหม
วิตามินซีวิตามินอีวิตามิน
อ่าฮะ
เออะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องโดยที่
อ๋อ
อืม
แบบว่า
ซื้อมากินสารพัดหลายๆตัวโดยไม่ดูว่าอันมันต้องการแค่ไหนอ่าฮะ
ใช่ ผิวเราต้องการอะไรอย่างเช่นสมมติว่าพี่อยากจะขาว
ครับ
หรือคุณพี่อยากจะดูอ่อนกว่าวัยใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
เออ
คือถามตัวเองก่อนว่าผิวเราต้องการอะไร
อ่าฮะ
อืม
แต่ถ้ารู้ปุ๊บคือเราก็สามารถแก้ไขได้ตรงจุดไงคะ
จ้ะ
เออ
อย่างที่วันนี้เลยแตงโมมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำ
ครับผม
อืม
เรียกได้ว่าเป็นการบอกต่อเลยดีกว่าเพราะว่าคือใช้เองไงเป็นวิธีแก้ไขปัญหาตัวนี้ได้
อืม จ้ะ ครับผม
อืม
ในเรื่องของปัญหาผิวอ่อนวัยนะคะผิวขาวขึ้นอย่างที่เมื่อกี้เขาสัมผัส
อือฮึ จ้ะ
นิ่มปะเมื่อกี้จับผิวนิ่มปะ
มา มา
นิ่มมากเหมือนผิวเด็ก
เออ
จริง
อะ
อ๋อ
จริงจริงๆมาก
คือพี่จะบอกว่าพี่รู้ว่าผิวน้องอันนี้แต่พี่ไม่กล้ามือพี่
ค่ะ
นิ่มนิ่ม
สัมผัสเพราะมือพี่จะดำมาก
นิ่มมากจริง
อ๋อไม่เป็นไรทานไงทานแล้วจะได้ขาวพี่ตุ๊กตาเอออันนี้
เออ
จริงๆนิ่มมากจริงอ๋อเหรอ
เรื่องจริง ไม่ต้องจับใกล้ แล้วคือเร จับขึ้นสูงนิดสูงนิดอะไรอย่างนี้นะคะ
เออ
เออ
ผิวเนียนเนาะ
เออ
เออ เนียนเนียนอืม
ผิวผิวแขนผิวแขน
ใช่ ไม่ มันต้องดูเนียนเสมอกันไง
ใช่คือ
เนียนจริงหรือเปล่านี่
จริงๆ
เออ
แต่งตึงด้วยค่ะ
ตึงตึงด้วยเหรอโอ
เอ
ถูก เ
้ย
อ
ออ
ตึงตึงนะเออ
เดี๋ยวบอกบอกคุณ
แขนตึงแขนตึงค่ะ
ครับ
ผู้ชมอย่างนี้นิดนึงนะคะว่าตัวเนี้ย
อ่า
อืม
ค่ะ
เป็นตุ๊กตาจะบอกว่าคือตุ๊กตารู้จักตัวค่อนข้างรู้จักคอลลาเจนไวท์พลัส
ถูก
ครับผม
ดี
ต้อง
กล้าบอกว่าเป็นอาหารเสริมตัวเดียวในประเทศไทย
อ่ะยังไง
ค่ะ
ที่กินแล้วสมานแผล
เฮ้ย
เอ้ย
จริงเหรอ
แผลเป็น
ค่ะ
รอยจากสิว
ใช่ค่ะ
หลายคนอยากหน้าเรียบไปทำเลเซอร์อยู่ได้
เฮ้ย
อ่า
ใครที่มีร่องทรงร่องสิว
โอ้ตายตายตายพังแล้ว
ค่ะ
หรือว่าเป็นแผลเป็นที่แบบว่าคิดว่าจะไม่หาย
พังอีก ครับ
อ่า
ตัวนี้กินแล้วเพราะมันมีคอลลาเจนไง
ถูกต้องค่ะ
อ่าก็ไปเสริมไงไป
อ่
เออ
เติม
า
ไอหน้าที่เป็นหลุมแบบ
เต็มไง
ค่ะ
ว่าคังคกเนี่ย
ครับ
อ่า
หรือหน้าปรุเหมือนจอมปลวกมันจะขึ้นมา
ค่ะ
อ
ใช่
อันนี้พี่ยอมรับกับตัวนี้
ืม
แต่จริงๆ แล้วนะคะพี่ตุ๊กตา
อืม
เขาบอกว่าคนที่กินคอลลาเจนอย่างเดียวเนี่ยจะไม่ได้ผล
ครับ
ไม่ได้
อ่า
เพราะว่าต้องกินคู่กับวิตามินซี
ผล
อ๋อเหรอ
ด้วยเพราะว่าวิตามินซีเนี่ยเขาจะช่วยดูดซับดูดซับคอลลาเจนให้ทำงานได้ดีขึ้นทำงานได้เร็วขึ้น
อ๋อ ครับผม
แม้แต่จะให้พี่ไปซื้อคอลลาเจนกล่องนึงวิตามินซีขวดนึง
อ้าว
แล้วมา
วิตามินอีขวดนึงพี่ไม่เอาหรอกนะพี่งก
แล้วมากินทีละสามสี่เม็ดพร้อมกันอัดอัดเข้าไปเนี่ยนะ
ก็ไม่ต้องให้กินพร้อมกัน
เดี๋ยวตับพี่ทำงานหนัก
เออ
อ้าวนี่ที่โมกำลังจะบอกไงตัวคอลลาเจนไว
อืม
ครับ
พัทของเราเนี่ยมีส่วนผสมสามอย่างเลยนอกจากจะช่วยชะลอผิวด้วยนะเมื่อกี้บอกว่ามีวิตามินซีมีคอลลาเจนแล้วใช่ไหมคะ
อ่าฮะ จ้ะ ครับ ครับผม
เรายังมีแอลกลูตาไทโอนด้วย
อืม
โอ
เป็นไงล่ะ
เออ
ช่วย้ให้ขาวขึ้นด้วย
โอ้
ไม่ต้องไปฉีด
ขาวกระจ่างใส ไม่ต้องฉีด คือบางคนต้องฉีดเสียตังค์ ต้องไปลอกหน้า โอ้โห เจ็บตัวอีก เสียเงินเยอะมากจริงๆ
ครับ
คือโมเป็นคนหนึ่งนะที่รู้สึกว่าเป็นคนที่ผิวขาวแต่ไม่ได้ขาวมากนะ
หรอก่อน
อ่าฮะ
คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะพี่ตุ๊กตา
เหมือนขาวซีดๆเงี้ยป่ะ
หรอ
ขาวขาวซีด
มันไม่ได้มีสุขภาพดีอะไรใช่ไหม
ไม่ได้เด่นไง คือเดินไปไม่ได้มีออร่าอ่ะเห็นในรูปไหมคะ
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
นั่นไง คือ
เออก็ขาวนะแต่ขาวจืดๆนะเออ
ก็ ขาวจืดๆหน้าก็จืดเหมือนกัน
ฉันว่าไม่ขาวนะฉันว่าก็ธรรมดาผิวแบบ
มันค้ำเลยใช่ไหมเออ
คือไม่ได้ดูแบบโอเคเหมือนตอนนี้นะอืม
ค่ะ อ่า ตอนนี้โอเคใช่ไหมคะ ดูมีออร่าอืม
ตอนนี้ดูดูดีกว่าเยอะเอ
ดูโ
นี่ไงโอ้โห
อ
อ
อันนี้คือชอบมาก เริ่มใช้มาสองสัปดาห์ถูกต้อง
สองสัปดาห์เองเหรอ
ใช้สองสัปดาห์รู้สึก จริงๆ ตอนแรกแบบ เฮ้ย เป็นเพราะอะไรนะ ครีมก็ใช้ตัวเดิม
เออ
ครับ
กันแดดก็ใช้เหมือนเดิม คือ
อ่าฮะ
อืม
ทุกอย่างใช้ทุกอย่างเป็นปกติชีวิตปัจจุบันไม่มี
เออ
อ๋อนี่นี่หนึ่งสัปดาห์อ่า
นี่เลยค่ะปัจจุบันหลังหนึ่งสัปดาห์ถูกต้องรู้สึกเฮ้ยผิวเริ่มขาวกระจ่างใสขึ้นแสดงว่าเป็นเพราะ
ครับ
เดี๋ยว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 
ตัวนี้แน่เลยอะ
ก็เป็น step เลย
ฟังมาแล้วรู้สึกชอบนะ
ชอบไหม
อยากอยาก
คุณผู้ชมก็อยากได้
ค่ะ
วันนี้
จัดโปรก่อนไหม
อ่า
คอลลาเจนไวท์พลัส
เออ
ค่ะ
เขากลับมาใหม่เพิ่มประสิทธิภาพใหม่
ถูกต้อง
พี่ขอราคาก่อนเลย
โอ้โห ปัจจุบันค่ะพี่ตุ๊กตา
เพราะว่าวันนี้จำกัดแค่สามสิบห้าสายเท่านั้นเพราะฉะนั้น call center นะคะ
อ่า
ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สี่ เก้า เก้า เตรียมตัวเปิดคอวันนี้มาขายมีโปรโมชั่นอะไรให้พี่แตงโม
ปกติค่ะพี่ตุ๊กตาโมซื้อมาในราคา สองพัน บาท
ครับ
แต่ว่าวันนี้พิเศษโมให้สองกล่องเลย
ก็
ง่ายๆพี่ตุ๊กตาพี่ค่ะเพิ่ม
อืมจ้ะ
สองร้อยเก้าสิบ บาท หนูให้เพิ่มอีกกล่องเท่ากับได้สองกล่องเลยนะ
ในราคา
อ่าฮะ
สองร้อย สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้โห
ซึ่งปกติมันต้องเป็น
เออ
สี่พัน บาทสอง
ต้องสี่
ถูก
กล่อง
พันนะ
ต้องถูกต้อง
แต่วันนี้คุณจ่ายแค่สองพันสองร้อยเก้าสิบบาท
สองพันสองร้อยเก้าสิบ
เอาไปเลยสองกล่อง
ใช่
หกสิบ แคปซูล
โอ้ยสุดยอดเลย หกสิบแคปซูลค่ะ ให้ไปเลย
อ่ะเพราะฉะนั้น call center เปิดคอเลยค่ะวันนี้
ค่ะ
สามสิบห้า
อ่า
สายเท่านั้นนะคะ
ครับ
คุณรีบๆเลยนะคะคุณจะมีผิวที่ดีมีทั้งคอลลาเจนแล้วก็มีความขาวใส
ใช่ อืม
อือฮึ
สุขภาพดีศูนย์
ค่ะ
สอง สี่ ห้า สอง เก้า สี่ เก้า เก้า จัดส่งฟรี call center
ครับ
อืม
ทำงานเลยค่ะถือว่าถูกมาก
เฮ้
ถูกมากอุ้ย
แล้ว
ยโอ้โห
สามสิบสองแล้วเร็วเวอร์เห็นไหมเป็นไง
กล่องค่ะใหญ่เท่า
เปิดปุ๊บไป
บอกแล้ว
บ้าน
แล้วสามอ่ะเฮ้ย
ใหญ่มาก
ไม่ใช่แค่กล่องนะคะที่ใหญ่เท่าบ้านคุณภาพครับเลยค่ะ
นี่ แล้วแล้วหนึ่งเม็ดนี่คือ
สังเกตไหมคะ
อ๋อ
หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับ
ขอขอโชว์นิดนึง ถูกต้อง
เม็ดใหญ่มากจริง
อ่ะขอโชว์นิดนึงสังเกตไหมปกติจะเป็นแคปซูลแต่ของเราใส่เป็นเม็ดค่ะ
โอ้โหใหญ่มาก
ครับ
เป็นแท็บเล็ตละลายได้เลยทันที
จะบอก เป็นแท็บเล็ต ใช่ก็คือเราใส่เป็นเม็ดอัดแน่นเลยและที่สำคัญนะของเราหนึ่งเม็ดเท่ากับทานในส่วนของพวกอาหาร
ดูดซึมได้ทันที
อาหารเสริมตัวอื่นๆ
เสริมทั่วไป สี่เม็ด
โอ้โห
เป็นไงล่ะอัดแน่นไหมคือบอกบอกว่าอัดแน่นจริงๆ
ตับก็ทำงานไม่เยอะเอ
ไม่แต่ไม่
อ
เออ
ทำงานเยอะของเราผ่านอย.ค่ะพี่ตุ๊กตาผ่านอย.
อ่าฮะ
เออ
ผ่านระดับการแบบผิวขาวยอดเยี่ยมเลยนี่เห็นนะผ่าน
ครับ
จี เอ็ม พี ด้วยเรียบร้อย
อ่า
สังเกตมีอย.
เออ
มาตรฐานมีหมด
มี ไอเอสโอเรียบร้อยเลย
มีมาตรฐาน
ทาน
มีฮาลาลด้วย
ทุกอย่าง
แล้วไม่เป็นไรเลยอ่า
มีฮา
ใน
ยอด
ลาลอีก
ตัวนี้
จริงๆ
ต่างหาก
ถือว่า
ค่ะ
ครับ
เวลากินเนี่ยมันกินยากไหมคะ
ค่ะไม่ยากค่ะก็คือ
กินเวลาไหนหรอ
แรกๆอาทิตย์แรกนะคะแตงโมกินเช้าเย็นหลังอาหารนะคะกิน
จ้ะ
เออ
สองเม็ดก่อนสำหรับอาทิตย์แรกช่วงหลังนี่ก็คือกินทีละเม็ดได้เลยแต่บอกเลย
ครับ
อืม
นะว่าเห็นผลจริงๆเพราะรู้สึกว่าผิวขาวขึ้นสังเกตจากที่เพื่อนเริ่มมาทักไง
อ่า ครับผม
เออ
แล้วเริ่มรู้สึกเฮ้ยผิวขาวขึ้นจริงๆนะที่สำคัญตัวนี้ค่ะรับรองว่าผลิตภัณฑ์อื่นไม่มีแน่นอนที่ผสมอยู่
เออ
อ่าฮะ
มีส่วนผสมของไวน์แดง
เฮ้ยไวน์แดงเหรอ
เฮ้ยจริงๆสังเกต
กินไวน์แล้วเลือดมันจะสูบฉีด
ต้านอนุมูลอิสระไงอ่
อ่าทำไมหลายๆคนชอ
ดีไง
า
บจิบไวน์เพราะไวน์ช่วยให้เส้นเลือดไหลเวียนดีช่วยให้ผิวอมชมพูช่วยให้
ครับ อ่าฮะ
อืม
ผิวมีสุขภาพดี
ครับ
เออ
เต่งตึงเปล่งปลั่ง
ครับ
สุดยอดนี่ confirm พอใช้เอง
เด็ดมากจริงเอ
โอ้
เด็ดจริงๆนะคะ
อ
อันนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่จริง
เออ
ๆ แล้วใครกิน
ค่ะ
ต้องใครทานได้บ้างเนี่ย
ได้บ้าง เหมาะกับใครบ้าง
เหมาะทุกเพศทุกวัยเลยค่ะผู้หญิงได้ผู้ชายได้เพศสองเพศสามได้เหมือนกันอ่ะ
อ้าวเหรอ อ๋อ
เออ
ขอเพียงค่ะอยากสวยอยากเต่งตึงนะคะอยากให้ผิวดูเปล่งปลั่งกดแล้วนิ่มเด้งแบบนี้อ่
อ่าฮะ อื มโอ้ย
เออ
า
ชอบช
อยากจะเผลอกดผิดจัง
ชอบ
อบ
เลย
อันนั้นผิดไม่ได้ค่ะ
เออ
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 นะคะเออเรียกได้ว่าเหมาะทุกเพศทุกวัยเลยนะคะสุดยอด
เออนะ ครับผม
และสำหรับใครที่แบบว่ามีผิวที่คล้ำเสีย
จริงๆ ทำเสียได้เหมือนกันอย่างที่บอกคือเรามีส่วนผสมของแอลกลูตาไทโอน
ครับ
เออ
เพราะว่าแอลกลูตาไทโอนเนี่ยนะคะจะช่วยลดการทำงานของเม็ดสีเมลานินเหมือนคนที่กินเนี่ยคอลลาเจนไวพัดของเราเวลากินปุ๊บเวลาที่โดนแสงแดดเผชิญกับแสงไฟเหมือนพี่เงี้ยทำงานกับแสงแดด
อือฮึ ครับผม อ่ะ อ่ะฮะ
เออ
แสงนีออนใช่ไหมคะ
จ้ะ
ตกกระทบผิวปุ๊บจะสะท้อนออกทันที
อ๋อเหรอ
อ่าแต่สำหรับคนที่ผิวคล้ำอยู่แล้วอ่ะ
เออ
ครับ
พอกินก็จะช่วยลดเม็ดสีที่ให้ทำงานได้ดีขึ้นเหมือนกับว่าผิวเราจะคล้ำน้อยลงแล้วก็
อืม ครับผม
อ๋อ
นอกจากสีผิวแล้วนะคะผิวเรายังเต่งตึงสังเกตเหมือนผู้หญิงมาก่อนเป็นคนชอบเที่ยวกลางคืนชอบปาร์ตี้
จ้ะ อ๋อ ผิวแห้งผิว
เออ
ตื่นมา
เหี่ยว
แรกๆอุ้ยไม่เป็นไรเรายังเด็กอยู่ผิวพรรณเต่งตึงพอเริ่ม
อืม
ชะล่าชะล่าใจ
อาชะล่าใจไง
พอใกล้เลขสามสิ อือหือ
โอ้ใกล้เลขสามแล้วจริงๆค่ะเริ่มรู้สึกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
น่าเป็นไงล่ะ ยับยุยี่เลยล่ะตื่นทีเนี่ย
แต่งหน้าเริ่มหน้าไม่ติดละ
อืม
เออ
เริ่มมีริ้วรอยละตีนกามาแล้วค่ะโอ้โหทำใจไม่ได้
เออ
ครับ
ด่วนเลยแต่ก็อยากกินอาหารเสริมเนี่ยแต่ไม่กล้าเพราะว่าเห็นเพื่อนหลายคนกินหลายๆแบรนด์ละกินมาหลายยี่ห้อผิดหวังเสียใจเราไม่กล้ากินสิ
แล้วเคยเห็นเขากินเป็นกำๆใช่ไหม
บางคนกินจนต้องแบบเข้าโรงพยาบาลบางคนเสียชีวิตเลยนะเพราะว่าตับ
อือฮึ
เออ
ทำงานหนักไงคะ
ครับ
เออแต่อันนี้เนี่ยถ้ากินคอลลาเจนไวท์พลัสหนึ่งเม็ดเท่ากับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวอื่นถึงสี่เม็ดมันปลอดภัยตรงนี้เห็นบอกว่ามีดาราผู้ใช้จริงด้วย
สุดอืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะคุณปอภัคพรค่ะเป็นดาราอืม
อ๋อเป็นนักร้องสาวสวย เขาทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผิวผ่องขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ จริงๆคือคุณปอเนี่ยคนที่มีผิวขาวอยู่แล้วแต่ผิวดูไม่มีออร่าไม่ได้เปล่งปลั่ง
เออ
พอเริ่มกินประมาณอาทิตย์นึงนี่ค่ะในภาพเลยผิวเริ่มสว่างขึ้นนี่นี่นี่หลังจากที่กินแล้วเป็นไงกล้าถ่ายบิกินี่กล้าโชว์
โอ้โฮ
เอ
ผิว
ครับ
เป็นไงดูมีเสน่ห์ดูแบบว่าผิวจริงจังเอ้ยดูแบบว่าเปล่งปลั่งสว่าง
อ
อือฮึ
ถึงแม้เขาจะดูไม่ใหญ่แต่พอเขาดูขาวเขา
ขึ้น
เออมันก็ดู
ดูดีนะ
อะไรใหญ่คะ
ดีอ่ะ
มาว้ายเหลือเก้าสาย
ตัวไงเก้าสายเหรอจาก
ไว
เร็วมาก
สามสิบห้านะไว
มาก
นี่นอกจากคุณ
ไปไหม
ไวมาก
ปอนะคะยังมีเพื่อนโมคนหนึ่งที่รู้จัก
ครับ
โอ้
ชื่อกิฟค่ะทำงานในวงการเหมือนกันไปเจอกันงานแถลงข่าวเฮ้ยกิฟทำไมขาวขึ้นนี่ไงภาพนี้ before after แตกต่างไหมคะ
ครับ อ่าฮะ โอ้โห
แตก
โอ้โห
นี่ไง
ต่างมาก
แตกต่างเยอะมาก
เมื่อก่อนเป็นพริตตี้ล่างๆค่ะ ตอนนี้เธอหันมาถ่ายแบบผิวขาวกระจ่างใสเหมือนกับว่า
โหขาว
โอ้
มีออร่าขาวดูดีขึ้นงานก็เยอะขึ้น
มากอ่ะ
ผู้ชายก็เยอะขึ้น
โอ้โห
นี่ก็เป็นผู้ใช้จริงอีกหนึ่งคน
ถูกต้อง อันนี้เขาเป็นนักศึกษาตอนนี้นะเป็นพรีเซนเตอร์ของวอสี่ด้วยนะ
วันนี้ก็ขาวเชียวละ เฮีย
โอ้รอด
เป็นไงล่ะ อย่างที่บอกคือคนผิวขาวออร่าจะจับราศีก็จะจับงานก็จะเยอะขึ้น
ครับ
เออมันดูดีหมดแต่
อืมชีวิตดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
ตอนนี้
เลยจริงๆทำไมอ่ะ
ชีวิตเปลี่ยน
ชีวิตคุณจะไม่เปลี่ยนถ้าคุณยังนั่งนิ่งๆแล้วไม่ยกหูโทร
มัวแต่รอช้าเนี่ยจะหมดแล้ว
กดค่ะกดกด
มันเหลือแค่
ใช่ไหมเนี่ย
กดกดเลยอ่า
เก้าสายย้ำโปรโมชั่นหน่อยค่ะ
ใช่โทรเข้ามาเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ซื้อ สองกล่องนะคะ จากปกติราคาสองพันบาท
สี่พัน
เออสองกล่องสี่พัน
อ่ากล่องละสองพันอ่า
สองกล่องสี่พันบาท
ใช่แต่กล่องที่ สอง เพิ่มแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทให้ไปเลยอ่ะเหลือแปดละ
ครับ
เหลือแปดละ
ถูกมาก
เพราะฉะนั้นวันนี้คอลลาเจนไวท์พัทจากสองกล่องนะคะ
ลดมาก ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปกติสองกล่องนะคะอยู่ที่ สี่พัน บาท
อ่าฮะ
ค่ะ
วันนี้ให้คุณขาวทั้งเซ็ตเลย
อ่า
ครับ
สองกล่องในราคาแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
อ่าที่สำคัญค่ะ
ครับ
กินแค่อาทิตย์เดียวง่ายๆสามวันดีกว่า ผิวเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงพอ
อือฮึ
เออ
หนึ่งอาทิตย์ปุ๊บ เฮ้ย ผิวเริ่มนิ่มเริ่มตึงขึ้นแต่งหน้าหน้าติดขึ้น
ครับ
เริ่มรู้สึกเด็กขึ้น
เออ
เฮ้ย ผิวสว่างขึ้น สุดยอดนะเห็นผลจริงอะ
มันเปลี่ยนแปลงไง
เออ
เปลี่ยนแปลงเลยอย่างที่บอกคือผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้นะคะคอลลาเจนไวพัทอะเป็นการเร่งซ่อมแซมฟื้นฟูด้วยนะ
เออ ครับ
สุดยอดจริง
อืม
ๆ เลย
เพราะฉะนั้น ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สี่เก้า
ค่ะ
เก้า กับ แปด สายสุดท้ายจัดส่งก็ฟรีคุณ
อื ม
ทั่ว
ส่งฟรี
คิดดู
ประเทศเลยทีเดียวละเก
ด้วยสุดยอดเลย
คุณเอาเงินไป
ตรงนี้
ห้าแล้ว
ทำไปทำอย่างอื่นเสียอะไร
ค่ะ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วห้า
ไปตั้งเยอะแยะเอามา
เหมือนหลายๆคน
สายสุดท้ายเลยเฮ้ย
ดูแลตัวเอง
นะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
ห้าสายสุดท้าย
อ้ายสุดยอด
เร็วๆครับ
อันนี้
เออ
ศูนย์สองสี่สองเก้าสี่เก้าเก้าครับครับผม
เหมือนหลายๆคน ไปฉีดฉีดวิซี ฉีดวิซีเดียวมันไม่ขาว
อ่าฮะ
เพราะวิซีมันแค่ antioxidant ทำให้ผิว
อ่า
ค่ะ
เปล่งปลั่งเอาต่อต้านอนุมูลอิสระ
จ้ะ
เออ
อย่างเดียวไม่พอไง คือเหมือนที่พี่บอกต้องไปกินคอลลาเจน กินกลูต้า กินวิซีไม่ต้อง
อืม
ครับ
ค่ะ เอาอยู่เลยแค่กล่อง
ครับผม
ตัวเดียวเอาอยู่
เดียวเอาอยู่จริงๆ
อ่ะ
เลยกับ
ค่ะ
จัดไป
ห้าสายสุดท้ายนะคะศูนย์
ค่ะ
สอง สี่ ห้า สอง เก้า สี่ เก้าเก้าจ่ายเงินแค่
เก้าเก้าครับ
สองพันสองร้อยเก้าสิบแต่
อื
ถูกป่ะ
คุณได้ผิวใสสุขภาพดีไม่เหี่ยวไม่คล้ำไม่ดำเอาไหม
ม ค่ะ
เอา
ถ้าเอารีบโทรค่ะวัน
เอา ค่ะ
ครับ
นี้ขอบคุณน้องแตงโมมากๆนะคะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับแตงโมครับ
ะ เอาพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
นิ่ม
แต่นี่ก็คือแบบกินมานานแล้วใช่ไหม
เต่งตึง
ทุกทมทับ น้ำตาท่วมใจ จะไป ให้ถึง ปลายทาง